อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม EUSTIONz นะครับผมวันนี้กันในเกมของ Deepwoken กันเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Oath CHAINWARDEN นั่นเองนะครับผม สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะผมก็ต้องมีค่า Reputation Ally ของ The Central Authority นะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมต้องมีค่า Strength Willpower แล้วก็ Fortitude นะรวมกันให้ได้ทั้งหมด สี่สิบ นั่นเองนะครับผม โอเค เราจะเริ่มกันอย่างแรกนะครับผมวิธีการทำให้เป็น Ally นะของของ Central Authority นะครับผมอ่านยากชิบหายเลยสัตว์ก็นะครับผมก็ให้ผู้ชมนะทำการมาที่ Hive แล้วก็ทำการเก็บ quest ตรงนี้นะครับผม ก่อนนะผมเมื่อท่านผู้ชมนะเก็บ quest มาทั้งหมดทั้งกระดานแล้วนะครับผมท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมีนะครับผม quest บาง quest นะครับผมที่เขียนว่าเป็น quest สำหรับ The Central Authority นะครับผม ก็ทำการให้ทำ quest นั้นให้เสร็จนะครับผมแล้วก็จะได้ค่า Reputation แล้วนะครับผมทำจนกว่ามันจะเป็น Ally นั่นเองนะครับ โอเคนะผมอย่างต่อไปนะผมจะพาท่านผู้ชมนะไปทำการไปที่ Fort Mirit นะครับผมหรือว่าเกาะคุกนั่นเองนะครับซึ่งนะผมวิธีการไปง่ายๆนะผมตรงนี้ก็ตามผมมาเรื่อยๆเลยนะครับเราจะทำการเริ่มจากตรงที่รับ quest เลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมมาถึงที่ warp ของ Guest Hive นะผมท่านผู้ชมทำการเลี้ยวซ้ายนะผมสังเกตว่ามันจะมีสลิงอยู่ตรงฝั่งซ้ายเลยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทำการวางบ้านกิวไว้ก่อนนะเพื่อที่จะเป็นจุด save ให้เรากลับมาตรงนี้เองนะครับเราจะได้ warp ไปที่ซัมเมอร์นั่นเองนะครับก็ท่านผู้ชมนะผมตรงนี้ตามผมมาเรื่อยๆนะครับผม พอเรามาถึงตรงนี้นะผมทำการนะผมดูตรงมุมนี้แล้วก็ทำการใช้ glider นะผมเพื่อที่จะไปตรงที่ท่าเรือเองนะครับผมตรงนี้ท่านผู้ชมให้ทำการเสกเรือแล้วก็ขับไปเรื่อยๆด้านหน้าครับผมเราจะถึง Fort Mirit แล้วนั่นเองนะครับผม
Yes, sir.
เมื่อท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้นะครับผมให้ทำการนะผมเข้าห้องตรงฝั่งซ้ายนี้นะผมจะท่านผู้ชมจะเห็น เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะผมเขาจะให้เราไปหาคนคนหนึ่งนะผมที่ซัมเมอร์นั่นเองนะครับผม พอหลังจากที่ทุกคนนะทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เสร็จแล้วนะผมให้ทุกคนทำการ reset นะผมกลับไปที่บ้านกิลของตัวเองที่ตั้งเอาไว้ที่ Hive นั่นเองนะครับ พอทุกคนนะผม reset มาเสร็จแล้วนะผมทำการ warp ไปที่ Guest Hive นะเพื่อที่จะ warp ไปซัมเมอร์ต่อเพื่อที่จะไปหา เอ็น พี ซี ตัวนั้นนั่นเองนะครับผมจุด warp ของซัมเมอร์ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะผมตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็สามารถกด warp ไปได้เลย เมื่อเรามาถึงที่ซัมเมอร์เสร็จแล้วนะผมตรงนี้ท่านผู้ชมตามผมมาเรื่อยนะผมผมจะพาท่านผู้ชมนะผมไปทำการไปเอา Oath กันนะครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะนะผมก็คือการไปหา เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งแล้วก็ไปกิบเขานั่นเองนะครับผม โอเคนะผมเมื่อทุกคนมาถึงตรงนี้นะผมท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมีเป็นบ้านร้างบ้านหนึ่งนะครับผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมให้ทุกคนนะทำการเข้าไปในบ้านร้างหลังนี้นะครับแล้วทำการหาโพรงนะผมที่เป็นทางลับนะครับผมซึ่งจะอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับนี่ครับผมจะเป็นโพรงแบบนี้นะครับลงไปนะครับผมหย่อนตัวลงไปก็จะทำการเจอ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะผมที่นั่งอยู่นั่นเองนะครับผมก็ทำการคุยกับเขานะครับ เสร็จแล้วตรงนี้หน้าจอเราจะดำนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผม เอ็น พี ซี จะทำการหายไปนะผมเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับเขาจะทำการไปรอเราอยู่ข้างบนนะเพื่อที่จะสู้กับเรานั่นเองนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็ไม่ได้สู้ยากนะผมก็ไม่ได้เหมือนกับ Base Harper นะครับผม Base Harper นี่คือแบบพ่องนะครับผมเลือดโคตรเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้เหมือนแบบนั้นนะครับผมก็สู้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะผมให้ท่านผู้ชมนะผมเก็บ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผมท่านผู้ชมก็จะได้ Oath มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วิธีการ possession Oath นี้ก็ง่ายๆนะผมให้ทำการไปฆ่าบอสนะครับผมหรือว่า player นะครับผมที่มีค่า reputation นะผมติดลบของ The Central Authority นะครับผมก็อย่างเช่นนะครับ Duke นะครับผม Fully Man อะไรพวกนี้นะครับผมที่ผมแนะนำก็จะเป็น Fully Man นะผมเพราะ Fully Man นะผมไม่จำเป็นต้องไปทำกุญแจอะไรพวกนี้นะผมก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็อยู่โลกสองด้วยนะครับผมก็สามารถไปทำกันได้นะครับก็สุดท้ายนี้ผมก็คงจบไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการทำ Oath นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้ามีผู้คำถามคำจาอะไรคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผม